สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาขยายพันธุ์ ต้น แก้วสารพัดนึกนะคะ อันนี้เป็นต้นของ แม่พันธุ์นะคะ จะต้องเปลี่ยนกระถางนะคะต้นนี้ เดี๋ยวรอลูกเขาที่จะเกิดมานะคะกำลังแตกเต็มเลยนะคะ จากรุ่นแรกที่ ได้ แยกออกไปแล้วนะคะตอนนี้ก็มีรุ่นมาใหม่ อันนี้เมื่อคืนนี้ ลมแรงนะคะ ไม้ที่รองตั้งกระถางก็โค่นลงมานะคะหักลงมา ก็ หล่นลงมาเอียงเลยนะคะคืนเดียวเอง ต้นเอียง นอนเคเก้ลงไปแบบนี้เลยนะคะเอียงไปเลยนะคะ ก็ต้อง รอ อีกสัก ระยะหนึ่งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาออกไป ตั้งไว้ ที่แดดลำไร เพื่อให้ต้นเขาได้รับแสงเต็มที่เขาจะได้ไม่โค้งงอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านไร่วังพยอมได้ แยกแล้วก็ขยายไว้นะคะว่าเขามีความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะคะที่บ้านไร่วังพยอมได้ แยกหนอ แยกลูกของเขาเอาไปอบนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นมาได้กี่หน่อนะคะไปดูกันค่ะ หน่อในที่แรงมากๆนะคะ เขาก็จะได้เกิดมาเป็นหน่อแบบนี้นะคะก็จะได้ทีละคู่ ขอโทษค่ะก็จะได้ครั้งละคู่นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ได้คู่หนึ่งนะคะที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีแรงดีที่เรียกว่า ออกหน่อออกยอดไวนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้มา4ใบแล้วนะคะ ใบที่5กำลังจะเกิดนะคะ ส่วนอันนี้ ใบเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะบ้านไร่วังพยอมก็เลยตัดออกนะคะสำหรับใบนี้ ส่วนคู่นี้ก็อีกหนึ่งคู่นะคะ ส่วนสองต้นนี้ก็บ้านไร่วังพยอมเพิ่งจะออกมาได้ประมาณ3วันนะคะก็จะใส่ปุ๋ยออสโมโคส ไปบ้างนะคะก็คือเป็นปุ๋ยเคมีที่ระยะเวลานานนะคะ หลายคนจะถามว่าทำไมถึงใส่ปุ๋ยเคมีชนิดนี้ เพราะว่า ลูกค้าจองคู่นี้ไว้นะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เลยต้องใส่ปุ๋ย ไว้ถ้าเราใส่น้ำหมักตามที่เราใช้อยู่ ก็จะโตไม่ทันใจเขานะคะ เพราะเขาบอกว่าต้องการให้โตไวๆ แล้วก็เริ่มมีลายแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งหยิบออกจากตู้ จากลังโฟมนะคะ อย่าไปเรียกว่าตู้เลยอายเขา นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเหลือในนี้อีกนะคะ ที่ยังเป็นลูกอยู่นะคะ ยังไม่งอกนะคะ ก็เริ่มมีปุ่มๆขึ้นมาสีขาวๆบ้างแล้วนะคะ ก็ต้องรอกันต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ยังเหลืออยู่อีกหลายลูกเหมือนกันนะคะ ก็เป็นนั้นว่าตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ขยายพันธุ์ของ แก้วสารพัดนึกนะคะ เป็นไม้โบราณนะคะ ชนิดนี้ใบจะเรียวยาวสวยเป็นมันวาวนะคะ ใต้ท้องใบก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ เป็นไม้มงคลไม้ที่ หลายๆคนถามหากันนะคะ เป็นทั้งใบสวยแล้วก็ มีเมตตามหานิยมที่ ดีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่คน นิยมไม้มงคลก็จะสรรหามานะคะ ตอนนี้ก็ แยกมาได้4กระถางนะคะ วันนี้ก็พามาดู แก้วสารพัดนึกสมใจนึกจริงๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ